สนับสนุนโดย จานดาวเทียมติดรถยนต์ Z-View ทีวีชัดทุกช่อง ทันทุกข่าว เต็มอิ่มทุกการเดินทาง เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง วันนี้วีฟิตทุกกล่องมอบ 50 สตางค์แก่โรงพยาบาลรามาธิบดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวรับอรุณค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน 2553
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณเพ็ญสริธร
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหลักสูตรโตไปไม่โกงกำลังจะเข้าสู่หลักสูตรการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการของโรงเรียนประถมในช่วงปลายปีนี้แล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้เด็กๆกว่า200ชีวิตก็เลยมารวมตัวกันรณรงค์
เมื่อวานนี้ฉันไป
บรรยากาศไปใช่ไหม
บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้พูดถึงข่าวของเด็กๆที่ต้องหนีกันจ้าละวันเรื่องของสารเคมีก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ครับ
เด็กๆที่เขาเตรียมพร้อมที่จะเรียนหลักสูตรโตไปไม่โกง ที่จะเข้าสู่การเรียนการสอนในเทอมที่2 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะเขามารวมตัวกันแล้วก็รณรงค์ให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นว่าตัวพวกเขาเนี่ยพร้อมแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะโตไปแบบไม่โกงอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนี้กันค่ะแล้วก็พักกันสักครู่ค่ะ
อืม ครับ
การรวมพลังนิ้วโป้งสีขาวของเด็กๆจากโรงเรียนลุมพินีและโรงเรียนวัดปทุมวนารามกว่า 250 ชีวิต ถือว่าเป็นการนำร่องรวมพลังครั้งใหญ่ก่อนที่หลักสูตรคบเด็กสร้างชาติ โตไปไม่โกงของนิด้าและกทมร่วมจัดทำขึ้น เพื่อนำมาใช้สอนเด็กๆที่จะเป็นอนาคตของชาติ ต่อต้านการทุจริต ปลูกฝังค่านิยมไม่โกง ไม่คอร์รัปชัน ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต จะเข้าสู่โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร 280 โรง ในภาคเรียนที่ 2 เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เพื่อใช้สอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.3
ครูเองได้มาเข้าอบรมพันกว่าท่านแล้วนะคะมาเข้าอบรมเพราะเขาก็ได้ตอนแรกก็อาจจะบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นแบบบางท่านซาบซึ้งยินดีชื่นชมมากอยากทำทันทีนะคะซึ่งเราก็ดีใจว่ามีอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าได้เรียนรู้ถ้า ท่าน ครูเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญถ้าสมมติว่าท่านได้เป็นผู้ที่นำไปใช้จริงๆนะคะเด็กก็จะ ได้เรียนรู้อะไรมากทีนี้ดิฉันคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือเปลี่ยนความคิดด้วยความคิดของครูในการที่ว่ามองว่าการเรียนรู้ทางด้านคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยม ต้องเป็นการเรียนรู้แบบเป็นธรรมชาตินะคะไม่ใช่เป็นแบบครูสอนอย่างเดียว นะคะ
ไม่โกงแล้ว
ไม่โกงแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รับผิดชอบ
มีอะไรอีก
รักในความเป็นธรรมค่ะ
ค่ะไหนทำท่าเมื่อกี้ให้ดูหน่อยซิว่าเด็กที่จะโตไปไม่โกงต้องเป็นยังไงคะ
โตไปไม่โกงค่ะ
นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ ตามหลักสูตรโตไปไม่โกงที่น้องๆระดับอนุบาลจนถึงป.3 ของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครจะได้เรียนรู้กัน ซึ่งวันนี้นอกจากจะมาร้องเพลงแบบนี้แล้วนะคะ พวกเขายังจะต้องใส่ถุงมือสีขาวแบบนี้ พร้อมกับเดินแจกเข็มกลัดนะคะ ที่เห็นแบบนี้ค่ะ ให้กับผู้ใหญ่ได้รับรู้ว่าเด็กๆอย่างพวกเขาโตไปไม่โกงอย่างแน่นอนค่ะ ถือเป็นการเข้าค่ายเรียนรู้นอกห้องเรียนพร้อมกับเดินแจกจ่ายเข็มกลัดให้กับผู้ใหญ่ในสถานที่สาธารณะ เพื่อให้เห็นว่าเด็กๆอย่างพวกเขากำลังจะเติบโต โดยมีความคิดที่ดีงามปลูกฝังอยู่ในจิตใจ และพร้อมที่จะกระตุ้นเตือนให้ผู้ใหญ่ที่อาจจะมีพฤติกรรมคิดคดโกงอยู่ขณะนี้ได้มีสำนึกขึ้นมาบ้าง
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เด็กๆเขาบอกไหมว่าเอามาแจก
ไม่ได้บอกครับ
ถ้าที่เราดูจากเข็มกลัดเนี่ยรู้สึกว่าเป็นยังไง
ก็ดีเยาวชนจะได้คิดสิ่งที่ดีครับ
ได้เรียนรู้เรื่องอย่างนี้แล้วจะดียังไง
ก็ต่อไปอนาคต ก็น้องเขาเป็นเหมือนกับ อนาคตของชาติอะครับ ถ้า เขาได้รับความรู้เรื่องพวกนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดี
เสียงเพลงนิทานสอนใจและกิจกรรมเพิ่มความสนุกสนาน เน้นความสร้างสรรค์แต่ไม่ยัดเยียด ค่อยๆให้เด็กซึมซับจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ที่จะบอกให้เด็กรู้ค่ะว่าค่านิยมทั้ง 5 ประการ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์สุจริต การมีจิตสาธารณะ ความเป็นธรรมทางสังคม กระทำอย่างรับผิดชอบ และเป็นอยู่อย่างพอเพียง จะช่วยกระตุ้นให้เด็กคิดอย่างมีเหตุผล สร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และภูมิใจในการทำความดีค่ะอนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ เพนศศิธรจำปาพันธ์ เนชั่นทีวี รายงาน